กราบสวัสดีพี่ๆนักสะสมทุกท่านนะครับผม วันนี้ ร้านสยามเหรียญโบราณของเราจะพามาชมเหรียญ5บาทที่มีมูลค่า มากถึง 7,000 บาทเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกัน นี่ก็เป็นเหรียญ5บาทนะครับ ปี40นะครับผม จำนวนการผลิตอยู่ที่ 1,600 เหรียญนะครับ 1,600 เหรียญนะครับ ค่อนข้างหายากอยู่นะครับพี่ๆวิธีการดูครับดูไม่ยากเลยนะครับ ให้สังเกตตรงเลข4ครับ กับเลข0นะครับ แล้วก็จุดพศนะครับ จุดจะใหญ่นะฮะ แล้วก็ ดูตรงโคมไฟนะครับ โคมไฟจะอ้วนท้วมนะครับผม ส่วนตรงโบสถ์นะครับ จะชี้ตรงกลางเลข2นะครับ ถ้าปี50ที่ดัดแปลงมานะครับ จะชี้อยู่ปลายเลข2นะครับ มาดูขอบกันนะครับขอบก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับกินไปด้านละครึ่งนะครับ ขอบจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ด้านหลัง ไม่มีอะไรมากมายนะครับด้านหลัง ก็จะเป็น เขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9ปกตินะครับ แต่จุดที่สังเกต คือด้านหน้าครับสังเกตดีๆนะฮะ ถ้ามี40อย่างนี้แล้วก็ จุดพศใหญ่ชิดกันเนี่ยนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับผมรับซื้อถึง 7,000 บาทเลยนะครับ ถ้าสภาพลดหย่อนลงมานะครับ ผมรับซื้อ 4,000 ถึง 5,000 ขึ้นไปนะครับ ตามสภาพเลยนะครับ อันนี้ถือว่ายังสวยนะครับ พุ่มไม้เต็มเลยนะครับด้านหน้าแทบไม่มีรอย การใช้งานใดๆนะครับ แต่ด้านหลังก็ จะมีรอย พระเศียรเล็กน้อยนะครับ ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยแต่ก็ถือว่า ยังเก็บ ได้ดีมากๆเลยนะครับเก็บได้ดีมากๆเลยนะครับถือว่าเก็บได้ดีมากๆเลยนะครับ เหรียญ5บาทปี40นะครับถ้าพี่ๆนักสะสมท่านใดมีนะครับ ส่งมาทางข้อความได้เลยนะครับทาง Facebook หรือทาง ID Line ได้เลยนะครับ ส่งรูปภาพมาให้ผมดูได้เลยนะครับว่าเป็น40แท้หรือ40ดัดแปลงนะครับ วันนี้ ก็จะพามาดูเหรียญ5บาทเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน ขอกดติดตามกดไลค์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบพระคุณครับพี่ๆทุกท่าน